สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาชมกิจกรรมวันลอยกระทงของโรงเรียนฝึกอาชีพกาญจนสิงหาสอุปถัมภ์วัดทองมีการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติดอกไม้ใบตองที่ทุกท่านมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้
ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมของโรงเรียนนี้นะคะ มีคุณครูช่วยประกอบช่วยกันทำกระทงตามออเดอร์ที่แต่ละห้องมีนะคะ บรรยากาศคึกคักสนุกมากเลย มีการประกอบดอกไม้ มีการประกอบธูปเทียน ที่ห้องประดิษฐ์เนี่ย สมาชิกร่วมแรงร่วมใจกันอย่างมาก ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในโรงเรียน ขอบคุณนะคะ